สวัสดีค่ะทุกท่านชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยนะ คุณคิดว่าของคุณใกล้เคียงกับอันไหนก็ลองลองฟังดูละกัน ด้านใต้คลิปก็จะมีให้เช็คลัคนาราศีแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดให้ดูนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นคลิปความรัก ของคนโสดครึ่งเดือนแรกมิถุนายน ยังไงก็ขอบคุณละกันเนาะที่เข้ามาชมมาฟังมาเป็นกำลังใจให้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาว่าคนโสดครึ่งเดือนนี้คุณเป็นยังไงบ้างขอดูคุณก่อน คุณคนโสดเนี่ยนะคะ มีไปแอบดูแอบส่องคนเก่าๆหรือเปล่า คุณคิดถึงคนเก่าๆของคุณไหม หรือถ้าคุณไม่ได้ส่องอ่ะ คุณอาจจะมีใครบางคนที่คุณสนใจอยู่นะคะ แต่เดือนนี้ความรักสำหรับตัวคุณเองอ่ะ คุณไม่ค่อยโฟกัสหรอก คุณโฟกัสที่ภารกิจหน้าที่หรือสิ่งใหม่ๆในชีวิต บางคนย้ายที่เรียน บางคนย้ายที่ทำงานย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายทีม หรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถน้องหมาน้องแมวหรือหรือโปรเจกต์ใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณก็ได้ไปโฟกัสตรงนั้น เรื่องความรักเนี่ยคุณไม่ค่อยอยากจะพูดถึงละนะคะ แต่ก็มีความทรงจำกับเรื่องราวเก่าๆอยู่บ้างนะคะ มีส่องอยู่บ้าง บางคนบางท่านมีไปส่องส่องแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ ส่องแล้วบางทีก็รู้สึกแบบ บางทีอาจจะต้องปล่อยวางหรือปลงๆด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครเข้ามาจีบมาชอบคุณไหมในในช่วงนี้ มีคนแอบดูแอบมองแอบชอบคุณอยู่นะ อาจจะเป็นรักต่างวัยหรือรัก รักในวัยเรียนหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆนั่นแหละนะคะ ที่ยังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนนั้นที่คุณไปส่องและคนนั้นก็มี มีความรู้สึกผูกพันแล้วคิดถึงคุณอยากจะมาขอโอกาสอยากจะมาเริ่มใหม่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ แต่เขาถามว่าคนคนนั้นจะทำอะไรได้ไหมยังไม่ได้ทำอะไร เพราะอาจจะติดใครบางคนในชีวิตของเขาอยู่ ใครบางคนในที่นี้อาจจะหมายถึง ญาติผู้ใหญ่ผู้หญิง ที่เขาเกรงใจ อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็น คนที่เข้ามาชอบเขา หรืออาจจะเป็น ใครก็ตามที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจของเขา เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังทำอะไรไม่ได้ ก็เซ็งๆน้อยๆ แอบมองแอบส่องอยากกลับเข้ามาอยากมาขอเริ่มต้นใหม่ อาจารย์มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองถ้าชาวมิถุนคนไหนคิดถึงคนเก่าๆ มีแนวโน้มจะเป็นคนเก่าๆคนนั้นที่เป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือ เข้ามาอีกนิดนึงคือกรกฎพิจิกมีนคือธาตุน้ำ คนคนนี้ก็มีความนอยและอยากแบบไม่พอใจในชีวิตตัวเองอะอยากจะกลับเข้ามาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า แล้วคนอื่นๆที่จะชอบคุณนอกจากเก่าๆที่เราคิดว่ามีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องมีอะไรใหม่ๆไหม บางคนบางท่านน่ะมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ เอ่อถ้าไม่ถ้าเก่าๆเน้นไปที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ถ้าเป็นใหม่ๆจะเน้นไปที่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ อาจจะมีมากหน้าหลายตา มีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างนะ แต่มีแนวโน้มจะมีจริงอยู่นะ แล้วก็มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร น้ำค่อนข้างโดดเด่นตามมาด้วยดินสำหรับคนใหม่ๆ กะเข้ามาจะมาจีบอยากมารู้จักคุณ อยากมาเรียนรู้อยากมา ปรับจูนเข้าหาคุณแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะเป็นแฟน ถ้าสมมติเขาเป็นวัยผู้ใหญ่ก็อยากที่จะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานในภายภาคหน้า อันนี้คือเราดูในครึ่งเดือนแรกก่อนนะ แต่ถ้าเป้าหมายของของคนที่เป็นผู้ใหญ่อะ หวังที่จะเป็นครอบเป็นครัวคือมาจริง แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากรู้จักบ้านคุณ อยากไปเจอคุณพ่อคุณแม่คุณ อยากพาคุณไปบ้านเขา ในในเบื้องลึกที่เขาคิดไว้ประมาณนี้ มีความจริงใจค่ะ คนใหม่ๆมีความจริงใจส่วนเก่าๆเนี่ยอยู่ที่คุณละกันว่าไอ้ที่ส่องส่องดูคือมันไม่ได้ดั่งใจทั้งคู่คืออะไรคุณเองก็รู้สึกนอยๆเวลาไปส่อง หรือถ้าคุณไม่ส่องก็แล้วไปอาจจะมีคนใหม่ๆดีๆเข้ามา หรือถ้าเป็นคนเก่าๆมาส่องคุณคนนั้นก็ยังนอยกับตัวเองอยู่ที่เขายังขยับเขยื้อนตัวเองอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ คนใหม่ๆที่จริงใจมุ่งหวังจะเป็นแฟนหรือ มีเป้าหมายในชีวิตกับคุณอ่ะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เขาอยากจะบอกคุณหน่อยซิว่าไอ้คนที่โดดเด่นเนี่ยนะคะเขาอยากจะบอกอะไรคุณเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ คนคนนี้เขาอยากที่จะมามอบความสุขให้กับคุณ อยากที่จะมาพูดคุยเริ่มต้นเรียนรู้สานสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยแทบอดใจหรือรอไม่ไหวแล้ว ถ้าที่ผ่านมาเขาเขาแอบดูแอบมองแอบชอบคุณอยู่เนี่ยเขารู้สึกไม่โอเคกับตัวเองแล้วว่าเขารออะไรอยู่เขารอนานไปไหมทำไมเขาไม่ลงมือ take action ทำอะไร ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะปรากฏตัวเขาจะเอื้อนเอ่ยเขาจะ take action หรือเขาจะเริ่มต้นกับคุณ ยกตัวอย่างเช่นถ้าอยู่ในที่เรียนเดียวกันที่ทำงานเดียวกันอะไรที่มันเป็นภารกิจเนาะที่มันสามารถทำร่วมกันได้ เขาก็จะเริ่มเข้ามาหาคุณเอาเรื่องเรียนเข้ามาเอางานเข้ามานะคะคนนี้จะเป็นในลักษณะที่เจอกันในแวดวงสังคมจะไม่ใช่สื่อออนไลน์ แต่ถ้าสมมุติเขาส่องคุณได้อาจจะส่องจากความเป็นจริงในชีวิต ส่วนสื่อออนไลน์อาจจะมีเล็กน้อยที่ส่องอ่ะดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกไหม คือเขามีความรู้สึกว่าเขาอะ มันรู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกอะมันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะคุณเป็นคนที่เก่งที่โดดเด่นเนี่ยเห็นยูนิคอร์นตรงนี้ไหมคะอยู่กันเนี้ย คือเขามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาแพ้ทางคุณเขาสยบที่คุณน่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรคุณนั่งเฉยๆยืนเฉยๆเขารู้สึกว่าตกหลุมรักคุณนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากมองหาใครอีกแล้ว ถ้าที่ผ่านมาเขาเคยผิดหวังเสียใจหรือเคยทุ่มเทให้กับใครแล้วเขาเจ็บปวด คือถามว่าความเจ็บปวดนั้นเขาลืมไปแล้ว แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นกับคุณ คุณมีอิทธิพลต่อใจต่อความรู้สึกของเขามาก อาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเองนะคำว่าเขาก็คือทุกเพศนะคะ คือเขาจะไม่อยากยอมแพ้และถ้าที่ผ่านมาเคย เคยเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะฝังมันไว้แล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อ่ะดูซิคนคนนี้เกื้อกูลคุณไหม The Sun เกื้อกูลค่ะ ตัวเขาเองอะทีแรกตอนที่ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับคุณ หรือยังไม่ได้เจอคุณ หรือยังไม่ได้คิดจะริเริ่มอะไร ตอนที่ผิดหวังอกหักเสียใจมาเขามีความรู้สึกว่ายากและชีวิตเขาคงจะรักใครไม่ได้อีกแล้วเจ็บปวดเหลือเกินรักตัวเองดีกว่า แต่ใดๆก็ตามคนคนนี้เมื่อเขารักตัวเองได้ในระดับหนึ่งเยียวยาได้ เขากลับมีความรู้สึกว่าเขาจะอยู่อย่างเหงาๆเศร้าๆไปทำไมในเมื่อเขาเจอคนที่ใช่ก็คือคุณ ฟังดูอย่าอย่าคิดว่าย้อนแย้งนะไม่ได้ย้อนแย้งคนเราเนี่ยนะคะ ในตอนที่เจ็บปวดในตอนที่มันสิ้นหวังเนี่ยมันก็ไม่เอาอะไรสักอย่างถูกไหมคะแต่พอวันหนึ่งมาเจอแสงสว่างเจอสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะจะได้เจอเจอสิ่งที่ดีอะนะคะเจอเพชรเม็ดงามเขาก็มีความรู้สึกว่า มันทำให้จิตใจเขาเข้มแข็ง มีเป้าหมายในชีวิต คือคนคนนี้มีเป้าหมายลึกๆนะคะในความรักในอดีตหรือในใดๆในชีวิต life purpose ของเขาก็คือว่าการมีครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักที่ดี มีแฟนที่ดี มีครอบครัวที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม พอมาเจอคุณปุ๊บ มันทำให้เขารู้สึก มั่นคงนะคะ ทีนี้เรามาขอดูข้อควรระวังสำหรับคุณกันหน่อย หรือสิ่งที่คุณควรทำเนาะในการที่เจอคนคนนี้เนาะเพื่อเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ มีคนจะมามอบความรักให้กับคุณนะมอบดอกไม้ให้กับคุณนะนะคะ ความผิดหวังในอดีตหรือสิ่งอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ดั่งใจที่คุณน่ะอาจจะต้องหันมามองดูตัวเองว่าความผิดหวังความเสียใจในอดีตเนี่ยมันผ่านไปแล้วอะบันไดขั้นนั้นถ้าถ้าหากว่าเราล้มเราตกลงมา ก็ตกไปแล้วค่ะก็ลุกขึ้นมาเดินขึ้นใหม่นะ เอ่อมันถึงแม้ว่าใครบางคนน่ะคุณอาจจะรอใครบางคนมาง้อคนเก่าๆมาง้ออาจจะมีเข้ามาก็ได้นะแต่อยู่ที่คุณว่าคุณคุณจะให้โอกาสเขาไหมหรือเขาดีพอในเวลานี้หรือเปล่าแต่อยากจะบอกคุณว่าให้คุณคิดอย่างนี้ใครก็ตามที่ให้ความสำคัญกับคุณเห็นคุณค่าคุณ จริงจัง ชัดเจน ให้คุณเลือกสิ่งนั้นควบคู่ไปกับการเยียวยาตัวเองถ้า ชาวมิถุนคนไหนก็ตามที่ยังไม่หายดีนักแต่มีความรู้สึกว่า คือบางทีคนเรามันก็ไม่ได้รอให้พร้อมแล้วเริ่มเนาะถ้ารอให้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์บางอย่างมันก็ไม่ได้พร้อมเสมอไปเอาเป็นว่าพิจารณาดูเนาะว่า ใครที่เห็นคุณค่าเราอย่าให้เขาเสียน้ำใจเนาะอย่างน้อยมีเพื่อนเพิ่มก็ยังดีอ่ะทีนี้เรามาระวังมาระวังเรื่องของเขากันนะคะว่าเขามีอะไรให้เราระวังไหมคนใหม่ๆอาจารย์ว่าความเศร้าของคุณอะนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนคนนั้นน่ะถ้าเขาเป็นคนดีจริงเขาจะแสดงให้คุณเห็นความชัดเจนความจริงใจความ มั่นคงเป้าหมายอะไรคุณอาจารย์เชื่อว่าคุณมีวิจารณญาณคุณมีสติปัญญาแต่ขอให้คุณอย่าเอาความเศร้ามาบังอย่าเอาเรื่องเก่าๆน้อยๆมาบังถ้าคุณเอาสิ่งนั้นมาบังคุณจะไม่เห็นความจริงที่มันถูกต้องที่มันดีงามเพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้มาเพื่อเยียวยาคุณด้วยหรืออาจจะเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อควรระวังอย่าเอาความเศร้านำหน้าอย่าเอาความผิดหวังในอดีตนำหน้านะคะอย่ามองว่าเอ๊ะเราเราแค่เนี้ยเขาจะชอบเราไหมเราไม่พร้อมหรอกเรามีแค่เนี้ยนะคะมันมันดูมืดมนไปหมดอย่าคิดแบบนั้นค่ะคนเราทุกคนมีค่าใครดีมาเราก็ดีตอบใครเห็นคุณค่าเราเราก็จงคืออย่างน้อยเราต้องภูมิใจในตัวเองเนาะแล้วเราก็ให้คุณค่านั้นกลับไป เหมือนเราส่องกระจกค่ะเรายิ้มเขายิ้มให้เราเรายิ้มให้เขาเรายิ้มให้กระจกกระจกก็ยิ้มให้เรา เท่านั้นเองนะเดี๋ยวขอดูบทสรุปสิบห้าวันนี้หน่อยนะเป็นกำลังใจ มีคนเคมีใกล้เคียงกับคุณเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่คาดคิดคาดหวังแนวโน้มเป็นคนใหม่ๆชัดเจนอยากให้เปิดใจค่ะเปิดใจนะคุณนะแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นไปเราไม่ต้องถึงขั้นกับว่าทุ่มสุดตัวก็ได้ถ้าเรายังรู้สึกกลัวเจ็บอยู่ความกลัวไม่เคยทำให้ใครสมหวังมันมีแต่จะปิดกั้น เอาเป็นว่าแค่ไม่ประมาทแต่ขอให้คุณนะมีความรู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวเองอย่าคิดว่าใครที่เข้ามาหาคุณทุกคนจะเห็นผลประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนดีๆมันมีอยู่จริงเราต้องสร้างพลังงานที่ดีเพื่อเปิดรับนะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปว่าครึ่งเดือนแรกนี้ชาวมิถุนมีโอกาสได้เจอได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆอาจจะเริ่มเปิดใจเริ่มคุยเริ่มเป็นเพื่อนคนคนนี้มีความจริงใจถ้าเข้ามาหลายคน ไอ้เรื่องราสงราศีหรือลักษณะท่าทางเนี่ย แปะไว้ก่อนแต่เอาลักษณะที่ว่าชัดเจนจริงจังจริงใจมีเป้าหมายให้เราไหมนะพิจารณาดูเนาะหากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาเมาส์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณมากๆถ้าจะสนับสนุนก็ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนะคะก็จะยินดีเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะยังไงอาจารย์ก็อวยพรให้คุณสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามและถ้าหากท่านใดยังปรารถนาที่จะ อยู่กับตัวเองไปก่อนเยียวยาตัวเองไปก่อนอย่างน้อยก็ขอให้ได้ประสบแต่ความดีงามทั้งปวงในทุกด้านละกันขอให้โชคดีนะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ